สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องชมพู่กุ๊กกิ๊กคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องผู้มีข่าวร้ายจะมาบอกทุกคนนะจ๊ะ ก่อนจะไปชมคลิปผู้ฝากกดไลค์กด subscribe และก็สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปชมคลิปกันเลยค่ะ let's go ผู้อย่างที่ต้นคลิปบอกไปนะคะ ผู้มีข่าวร้ายจะมาบอกเนาะ ต้องก่อนอื่นต้องกราบขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าใครยังจำ อี พี สอง ที่ผู้แนะนำสมาชิกใหม่ของผู้ได้นะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงของผู้เนาะ วันนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาดีกว่า ผู้ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ ก็คือน้องตาเพชรหรือน้องเจ้าผอมของเรานะคะ ได้ จากเราไปแล้วนะคะ ทุกคนน้องไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะคะ เกิดจากน้องถูกรถชนนะทุกคนนะ แต่เหตุการณ์จะอะไรยังไงผู้ไม่รู้นะคะ ผู้รู้อีกทีคือมีคนข้างบ้านมาบอกนะว่าน้องถูกรถชนนะคะ และเอาน้องมาไว้หน้าบ้านแล้วเนาะ ตามสภาพที่ผู้เห็นผู้สันนิษฐานว่าน้องน่าจะโดนชนช่วงหัวนะคะ เพราะเลือดออกจมูกออกปากก็ต้องขอบคุณพี่ที่ขับรถเก๋งสีเหลืองด้วยนะคะ ที่พาน้องอุ้มน้องมาไว้ช่วงหน้าบ้านนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นน้องคนโดนโดนทับนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกเนาะ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็ขอโทษ ที่ไม่ได้มาบอกตั้งแต่วันนั้นนะคะ ก็คือน้องจากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะคะ ที่ผ่านมา วันนี้ก็ทำใจได้เยอะแล้ว แต่เมื่อนึกถึงก็ยังมีการแบบ นั่งซึมอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อยากให้คลิปนี้เป็นคลิป ไว้อะไรให้น้อง แล้วก็เป็นความทรงจำดีๆให้กันและกันนะคะ อยากบอกกับน้องตาเพชรว่า ไปเกิดในภพภูมิที่ดี แล้วก็ ขอให้ ร่างกายครบสมบูรณ์ สามสิบสอง ไม่ต้องมาเหมือน ในภพภูมินี้เนาะในชาตินี้ที่เกิดมาแล้วตาเสียนะจ๊ะ ผู้ต้องแก้ไขดราม่ายังไงต้องเจอดราม่าแน่นอน คลิปนี้ลงไปเมื่อไหร่ต้องเจอแน่นอนนะคะทุกคน ว่าทำไมถึงไม่ขังน้อง ทำไมถึงอะไร ผู้ต้องแจ้งก่อนว่าผู้เลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆที่ผ่านมา ผู้เลี้ยงเขาตามธรรมชาติยกเว้นน้องหมานะคะ หรือสุนัขของเรานะคะ เราจะล่ามนะทุกคนเนื่องจากปล่อยไม่ได้ ถ้าปล่อยปุ๊บมันกลัวมันจะไปกัดคนอื่นและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น แต่น้องแมวเรา เลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาติคือสัญชาตญาณของแมวทุกคนก็น่าจะรู้นะจ๊ะถ้าใครที่มีน้องแมวเลี้ยงไว้ก็น่าจะเข้าใจผู้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะอยากให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยให้กับน้องเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะคะก็จะไม่มีน้องอีกแล้วเนาะ ไว้ผู้จะมาอัปเดต สมาชิกตัวใหม่อีกสามตัวนะคะทุกคนนะที่อัปเดตไปแล้วนะคะสมาชิกตัวน้อยของเรามี อี พี สองไปแล้วนะคะวันนี้นะตอนนี้น้องโตขนาดไหนน้องกินอะไรแล้วยังไงไว้ผู้จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ คลิปนี้ไปกันก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายผู้ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผู้ให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะจ๊ะไว้เป็นกำลังใจให้กันนะบ๊ายบาย คลิปนี้จะกระตุกกระตักนิดนึงนะทุกคนนะเนื่องจาก อุบิเหตุยังไม่พร้อมจริงๆนะคะร่างกาย ทุกอย่างยังไม่พร้อมจริงๆนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
คนแย่งที่อ่ะ ลุกเลย ตัวเล็กทั้งคู่เละ ลุกไม่เอาเร็ว แม่รักหนูนะ ไว้มาเจอกันใหม่นะลูกนะไม่เอา ฮะ เออ ไปลูกไป ไปสู่สุคตินะลูกนะ หมดทุกข์หมดโศกแล้ว ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าแล้วลูก แม่รักหนูนะ